สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนายน็อต NanoBreaker อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันที่เกม NekoPara part สองแล้วครับผมอย่างที่ว่าเกิดใครยังไม่รู้จักนะครับกลับไปดู part หนึ่งเลยอันนี้ part สองก็คือเนื้อเรื่องมันจะต่อเนื่องกันเลยเนาะ อ่าผมก็ขออนุญาตกลับไปโหลด save จากที่ผมเล่นค้างไว้เมื่อ part หนึ่งนะครับผม
ご主人様、
เออ มึงอย่าเพิ่งพูดอ่ะโอเคเดี๋ยวจะแปลให้ฟังเลยเนาะ
シャンプーはこれがいいってしぐれちゃんが言ってましたよ。
บอกว่า บอกว่านายท่านแชมพูตัวนี้ชิคุเระจังบอกว่ามันมันมันแชมพูที่ดีมากเลยอยู่ๆผมมาแปลเลยได้ไงเอาเป็นว่าผมเท้าความก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยู่เปิดมาดู part นี้เลยคือเกมนี้นะครับคือเกม NekoPara ครับผมเกม ไม่รู้เป็นเกมจีบสาวหรือว่าเกม จำลองชีวิตหรือเกมเลี้ยงสักอย่างนะครับเกี่ยวกับสาวหูแมวครับผมซึ่งก็ถือว่าเล่นเพลินๆขำๆได้ครับผมเกิดใครที่จะนั่งดูจนจบเนี่ยบอกตรงๆว่าใจต้องเย็นนิดนึงนะครับเพราะเกมนี้ไม่มีอะไรหวือหวาเลยครับผมมาเล่นไปเรื่อยๆไปดูความน่ารักของสาวหูแมวทั้งสองสีไม่ว่าจะขาวหรือดำและพูดถึงในคลิปคลิปหนึ่งเออในตัว part หนึ่งเนี่ยมีคนถามผมด้วยผมชอบสีไหน ดำหรือขาวอันนี้ขอเก็บไว้เป็นความลับในใจครับผมบอกไม่ได้ครับมันไม่ใช่ความลับครับแต่มันบอกไม่ได้ อ่ะโอเคครับเรามาต่อกันดีกว่าตรงนี้ โอ้ยขยับคอขยับคอใครมาไหมอ๋อ โอเคครับก็อย่างที่ว่ากันไอ้นี่เหมือนมันจะมาสนใจแชมพูตัวหนึ่งครับผมซึ่งบอกว่าชิคุเระจังเนี่ยเอ่อเป็นแชมพูที่ดีมาก ซึ่งผมลองไปดูแล้วอ้อโอเคครับ part หนึ่งผมตกหล่นไปชิคุเระจังเนี่ยเป็นน้องสาวของเราครับผมซึ่งยังไม่เปิดเผยว่า character ตัวนั้นเป็นยังไงครับผมแต่เหมือนประมาณว่าสองแมวตัวเนี้ยคือแต่ก่อนก็อยู่กับชิคุเระจังแต่ว่าชอบมาเล่นกับเรามากกว่าและติดเรามากกว่าติดชิคุเระครับอ่ะไปต่อดีกว่าหนึ่งนาทีสามสิบละ
これ、毛並みがサラサラになるし、
อ่าโอเคครับผม อันนี้ก็ทางฝั่งของวานิลาผมลืมบอกนะสำหรับใครที่เข้ามาดู
すごく甘くていい匂いがする。
part นี้ตัวฝั่งซ้ายนะครับชื่อช็อกโกล่าฝั่งขวาชื่อวานิลาครับเป็นขาวแล้วก็ดำครับผมอ่าวานิลาก็บอกว่าแหมแชมพูตัวนี้เนี่ยโอ้โหมันมีกลิ่นหอมมันทำให้ผมนุ่มลื่นสลวยเหมือนใช้แพนทีนอะไรพวกนี้ครับผมซึ่งไม่ได้ค่าโฆษณากับแพนทีนมันจะบอกทำไมอ่าโอเค บอกว่า what that stuff for you to use ช่างมันครับตัวเรารู้สึกจะชื่อคาโชครับที่ผมแปลเนี่ยคาโชหรือคาโชอุไม่รู้ครับไม่เคยได้ยินผู้หญิงเออคนญี่ปุ่นคนไหนชื่อคาโชอุเลยนั่นแหละครับผม I don't need it ฉันไม่ต้องการมันวางมันคืนลงไปแล้วมานี่มา <laughs> เรียกมามึงมานี่มึงมานี่ เอ๊ะ
ご主人様、ひどい。
เจ้านายมันหมายมันหมายความว่า
ひどいぶった切りようです。
มันเป็นร้องไห้งอนงอนเรามันเราไม่ซื้อของให้ บอกว่าโอ้โหอย่างเงี้ยเหมือนก็ตบผมบอกว่าเหมือนก็ตบฉันเลยเนี่ยมันก็แปลเวอร์เกินไป It feel like you hit me
よしよし、ショコラ仲間よ。
มา now now โอ้โห
ご主人はひどい人だね。
โอกันโอกันโอกันเข้าไปครับผมโอกันเข้าไปตัวดำก็ร้องตัวขาวก็โอครับบอกโอโอมานี่มาไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยข้ามไปแปลได้ก็แปลแปลไม่ได้ก็เงียบ Tish his defense is strong อ๋อ เหมือนประมาณครับ ไอตัวขาวเนี่ยพยายามจะมาง้อเราครับผมว่าเอ้ยซื้อหน่อยหน้าซื้อหน่อยหน้า แต่ว่าเรากาดแข็งครับ เรายอมไม่ได้ แชมพูตัวนี้เอาไปให้คนใช้ครับ แมวนี่ใช้แค่แชมพูหมาก็พอครับ เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย <laughs> แชมพูหมาที่บ้านกันเนี่ยกระปุกเป็นแกลลอนเลยครับผมใช้นี่เทเลยครับ ไม่เสียดายอ่า I had to use on ground or you will sniff something when I pay attention ก็คงกลัวว่าไอ้สองคนนี้มันจะขโมยมั้ง Try to grab another basket for themselves at the supermarket early ก็นั่นแหละครับ กลัวว่าไอ้สองคนนี้แบบมันจะทำอะไรไม่เข้าท่าอย่างเช่นการขโมยครับผม ซึ่งหลังจากนั้นเราก็ไม่มีอะไรก็ข้ามข้ามข้ามไป
ごめんなさい、ご主人様。
ขอโทษนะคะนายท่าน ขอโทษทำไมวะแป๊บหนึ่งก็แปลตกหล่นนะสิข้ามไปเลยดีกว่าครับฟังแต่เสียงมันก็พอ
久しぶりのご主人様とのお買い物でテンション上がっちゃって。
บอกว่านี่ก็เป็นเวลานานแล้วนะที่เราไม่ได้มาช้อปปิ้งกับนายท่านมาเลยทำให้รู้สึกว่าตื่นเต้นมากมายครับผม
猫は素直だから仕方ないね。
มึงเป็น cat girl อ่ะโอเคครับผมก็สรุปมันก็ดีใจกันนะครับผมผมจะแปลทำไมบ่อยๆก็ไม่รู้สรุปดูเกมเหมือนผมไม่ได้เล่นเลยนะ เหมือนผมมันเป็นตัวสักตัวหนึ่งที่มาอยู่ตรงกลางระหว่างมาแปลบทสนทนาของไอ้หัวขาวหัวดำเนี่ยให้คนฟัง แล้วผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ผมมีหน้าที่แค่แปลเฉยๆแล้วแบบไม่ต้องเล่นอะไรเลยแค่เอาเมาส์จิ้มคลิกคลิกคลิกแล้วก็แปลให้ฟังมึงมีหน้าที่แค่นี้พอ อ่ะโอเคอ่ะ
ご主人も素直になればいいのに。さ。
อ๋อกด space bar ก็ได้ honest คืออะไรวะ honest หมายถึงจริงใจมั้งผมจำไม่ผิดก็นั่นแหละก็บอกว่าเออเราเนี่ยแบบว่าจริงใจจริงจังอะไรก็ว่ากันไปครับผม ใครดูผมไม่เข้าใจนี่ก็เปิดดิกด้วยนะครับผมว่าผมมั่วครับ แปลได้ก็ได้ไม่ได้มั่วอย่างเดียวครับผมอ่าโอเค it's you being honest I telling you don't to put your shampoo in basket right ก็นั่นแหละมันก็ยังยื้อแย่งกันอยู่ครับผมว่าเอ้ยแชมพูมึงอ่ะยัดคืนไปซะเราไม่เอา
交渉です。お願いします、ご主人様。
โอเนไกชิมัสโอเนไกแปลว่าขอร้องครับผมได้โปรดเถอะนายท่านขอร้องเราอยากได้จริงๆอ่ะ
何とぞ、何とぞショコラたちのシャンプーを買ってください。
แชมพูตัวนี้มันจะเป็นสำหรับช็อกโกแลตและก็วานิลามากเลยนะ เล่นละพี่อะกูมีหน้าที่มานั่งแปลเฉยใช่ไหมเนี่ยเล่นเล่นอะไรก็ไม่ได้เอานิ้วเนี่ยกด spacebar อย่างเดียวแปะ
シャンプーもない家に帰るのは悲しい。
จับต้องอะไรไม่ได้เนี่ยเมาเมาอะไร
猫的に油紙は気持ち悪い。
คิโมจิวารุยอ่ะมันก็บอกว่ามันจะรู้สึกเสียใจมากเลยนะถ้าเกิดกลับบ้านไปโดยที่ไม่มีแชมพูตัวเนี้ยแชมพูมันสำคัญอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยมันกลับบ้านไปกินวิสกัสไป
あの猫ちゃんたち、シャンプーもろくに買ってもらえないのかしら。
Female Customer A ครับผมเป็นลูกค้า
かわいそうに。
A She won't buy a shampoo cat girl a poor thing อ๋อ นี่ครับมันเกิดเสียงนินทาครับของผู้หญิงคนหนึ่งครับผมพูดขึ้นมาว่าแหมดูเขาคนนั้นสิไอไอไอหอกนั่นน่ะไอหอกนั่นคือเราอะครับที่กำลังเล่นอยู่ดูไอหอกนั่นสิมันไม่ยอมซื้อแชมพูให้เนี่ยสาวหูแมวทั้งสองคนด้วยแหมน่าสงสารจริงๆกูเดินไปจ้วงเลย
猫虐待で通報した方がいいんじゃないのかしらね。
โอ้โหมี มีลูกค้าลูกค้า B ด้วยนะเมื่อกี้เป็นลูกค้า A นี่เป็นลูกค้า B โอ้โห มันจริงจังไว้มันบอกว่าเหมือนจะแจ้งเลยว่าแบบว่าเราแบบว่าแบบว่าไม่ดูแลอะไรพวกเนี้ยครับ ซึ่งแล้วจะยังไงอ่ะ อ๋อ ได้ยินเสียงคนนินทาครับผม ไอ้สองคนนี้ก็ทำมาแบบเอ้ยเลซ้ายเลขวาเอ้ยมีคนนินทาเหมือนจะมีใครช่วยเหลือหรือเปล่า อ่า สุดท้ายก็ต้อง move ไปอย่างเดียวครับ move อย่างเดียว สรุปผมเล่นเกมนี่ผมมานั่งเล่านิทานเลยใช่ไหมเนี่ย
ご主人様とのお出かけは楽しいです。
ก็คือสรุปได้ไม่ได้ไม่รู้ครับผมสรุปคือก็คือออกมาจากสถานที่นั้นเรียบร้อยแล้วเพราะมีลูกค้า A ครับไอไอตัวไอตัวสอไส้เกือกเบอร์หนึ่งครับมายุ่งครับมานินทาและลูกค้า B ครับผมสอไส้เกือกเบอร์สองก็มานินทาเราอยู่ในสถานะเออพื้นที่ตรงนั้นไม่ได้ก็สรุปก็ต้องถอยครับไอ้นี่ช็อกโกล่าก็บอกว่าแหมไปเที่ยวกับเจ้านายสนุกจังเลย <laughs> สนุกเหรอกูแปลไม่สนุกเลยเนี่ย
思わずニャンニャン言いたくなっちゃいますね。
เงี้ยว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 
ニャンニャン。
อ่ะก็นั่นแหละสุดท้ายมันก็ purring คืออะไรวะไม่รู้ครับผมข้ามไป
私たちのものは何も買ってくれなかったけど、
อ๋อสรุปคือไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับผมไอ้ถั่วขาววานิลาก็บ่นว่าเนี่ยมาสนุกก็จริงแต่ไม่เห็นจะได้ซื้ออะไรเลยเจ้านายแม่งโคตรขี้งกขี้เหนียวเลย
ご主人けっきり。
อ่ามา cheapskate ผมไม่รู้นะว่า cheapskate คืออะไรแต่คำว่า cheap แปลว่าถูกในที่นี้หมายถึงมันจนหรือเปล่าก็โอเคข้ามมันไปครับ Besides I nearly get to report after that I was same exchange in supermarket หลังจากนั้นฉันก็ได้ทำการแลกเปลี่ยนที่ซูเปอร์มาร์เก็ต a w a l thing ที่ช่วย District for a while อะไรวะทำไมมาถึงพูดถึงการแก้ตัวที่เอ้ยชอบชอบการแก้ตัวที่แบบว่าทำให้ไปที่ร้านนั้นไม่ได้อีกสักพักหนึ่ง แล้วมึงไปทำอะไรวะผมแปลตกหล่นตรงไหนเนี่ยถามจริงๆ Well I guess you try to kill side of cat girl เออโอเคมึงน่ารักกูเข้าใจ <laughs> น่าจะเป็นการดมครับผม
あっちからすごくいい匂いがする。
บอกว่าเหมือนมีกลิ่นอะไรหอมๆแถวนี้เลยอ่ะเอ๊ะกลิ่นพี่ป่ะน้องเออไม่ใช่นะ
ほんとだ。
เออใช่จริงด้วย
すごく香ばしくていい匂いがします、ご主人様。
กลิ่นอะไรหอมๆก็ไม่รู้ว่าเจ้านาย It's definitely does what is smell เอ๊ะนี่มันกลิ่นอะไรกันแน่เนี่ยตัวเราพูดขึ้นมา I turn toward to a sound for it ผมมองหาที่มาของกลิ่น แล้วเราก็เจอเจอเจอ
いらっしゃいませ。
หูแม ว เหมือนมันจะ แป๊บหนึ่งนะ หูแมว โรริหูแมวโรริ <laughs> อีสองตัวนั้นเขียนทิ้งไปแล้วใครที่มาถามผมมาต้นคลิปนะว่าจะเลือก A หรือเลือก B เลือกขาวเลือกดำผมไม่เอาสองตัวนั้นอ่ะผมจะเอาโรริครับผมอ่าโอเคไอ้นี่ก็เหมือนเป็นแมวที่ร้านอาหารครับผม ตกลงเมืองนี้คือคนมีหูนี่มันเกลื่อนเมืองเลยใช่ไหมเนี่ย Food stand cat อ่า welcome
美味しい出来たてのたこ焼き、いかがですか？
อยากลองกินทาโกยากิอะไรอร่อยๆไหมคะ ลองเนาะลองเนาะ
熱々で、鰹節たぷりのたこ焼き、いかがですか？
มันก็ถามว่าทาโกยากิที่เอาเนี่ยเอาหน้าอะไรดีคะระหว่างหน้าไปปิ้งกับหน้าโบนิโตะ ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรครับผมแปลตามที่เห็นครับผม แล้วสรุปได้ได้ยินไหมอ่ะ
ああ、猫のたこ焼き屋さんだ。珍しいですね、ご主人様。
ว้าวดูสิร้านโทยากิร้านทาโกยากิเนี่ยดูแลโดยสาวหูแมวซะด้วยมันหายากมากเลยนะเนี่ยใช่ไหมเจ้านาย ตรงคอนเซ็ปต์เดิมผมมีหน้าที่แค่แปลใช่ไหมเนี่ย <laughs> มือผมเนี่ยปล่อยอย่างนี้ได้เลยเล่นเกมเนี้ยเอานิ้วกลางเนี่ยนิ้วกลางนิ้วกลางนิ้วกลางแล้วผมไปชูนิ้วกลางใส่กล้องทำไมกันนิ้วนางนิ้วนางอ่าโอเคครับกด spacebar อย่างเดียว
ほんとだ。小さい子猫ちゃん、かわいい。
ว้าวดูสิโคเนโกะโคเนโกะครับผมแปลว่าลูกแมวครับผมซึ่งก็บอกว่าหูแมวโรริเนี่ยน่าน่ารักมากเลยครับผมอ่าโอเค It was a cat younger than Chocola and ก็บอกว่าก็เป็นแมวครับผมที่เด็กกว่าช็อกโกแลตและวานิลาซึ่งก็ถูกต้องครับผมเด็กกว่าดีกว่าอยู่แล้วครับ She waved her tiny hand as politely draw customer in บอกว่าโบกมือน้อยๆครับเพื่อกวักลูกค้าเข้าร้านครับแมวกวักแมวกวักแมวกวักนี่ทำมือเลื้อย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 ไม่พิ้วก็ยังจะเลื้อยอ่าโอเค In human terms she look like a between thirteen years บอกว่าถ้าเกิดจากลักษณะของมนุษย์เนี่ยลักษณะเหมือนคล้ายๆกับเด็กผู้หญิงอายุประมาณสิบสามครับซึ่งก็ เพิ่งหลุดจากป หกขึ้นมาใช่ไหมสิบสามเนี่ยไม่เอาครับไม่เอาครับในไทยนี่เล่นไม่ได้ครับผมคุกครับคุกได้ไปเข้าฮ่องกงแน่เลยครับไม่พูดถึงแล้วกันครับอายุสิบสามครับยังไม่เกินสิบห้าครับ แล้วนิ้วโป้งผมจะควงทำไมเนี่ยควงทำไมนะไม่เข้าใจอ่าสรุปผมใช้มือซ้ายเล่นผมเอานิ้วโป้งควงอย่างนี้ทิ้งไว้แล้วกัน บอกว่าถ้าเกิดตีเป็นอายุแมวก็อายุประมาณหกเดือนหืม หกเดือนมึงโตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เลี้ยงไวเลยจังเลี้ยงอยู่ในบ้านแป๊บเดียวหกเดือนได้ตัวอายุสิบสามแล้ว <sighs> นั่นแหละสรุปก็คือแมวโรริครับผมหูแมวโรริ ทำไมโรริต้องกระดกลิ้นด้วย
猫のお姉ちゃんだ。私と一緒だね。
ไอ้เนจังเนจัง
にゃんにゃん。
เงี้ยวเงี้ยวก็คือสรุปง่ายๆนะครับไอ้นี่ก็เดินปลอมาเลยอะนี่มันแมวเหมียวพี่สาวนี่นา แล้วก็บอกว่าก็แบบว่ามีหูแมวเหมือนกันเลยเมียวเมียวก็เมียวเมียวด้วยคน
うん、一緒だね。にゃんにゃん。
เอ๊ะ ไอ้ช็อกโกแลตก็เหมือนเธอเหมือนกันแหละเมียวเมียวฮ่าฮ่ากูกดไป
喉ゴロゴロしてあげちゃおう。ゴロゴロ。
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตกำลังจะเกาคอนะตะโกโรโกโร
子猫は無邪気で超かわいい。半端ない。
บอกว่าลูกแมวเนี่ยทั้งใส่ซื่อบริสุทธิ์และน่ารักมากเลยอ่ะโอ้โหมันดีที่สุดเลยและผมเป็นไรวะเนี่ยเป็นการเล่นเกมที่แบบว่าไม่ใช้มือมากเลยเนี่ยปล่อยมืออย่างนี้ได้นะ
私はなでなでしてあげちゃう。なでなで。
อ่าคราวนี้ก็เริ่มที่จะลูบหัวครับผมมาเลยมาเลย ลูบหัวลูบหัวเกาคอเกาคอ สรุปเกมนี้มันมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยมีแค่ background แล้วก็ตัวยืนอยู่ข้างหน้า
すみません、うちの猫が。
อ่า คราวนี้ก็เป็นเจ้าของร้านครับ มาบอกว่าซูมิมาเซนครับ ขอโทษด้วยที่แมวของเราเนี่ย ไปสร้างปัญหาให้กับเราครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ มาบ่อยๆได้ยิ่งดีนะครับ เห็นแล้วเจริญตามากเลยครับ ปล่อยชากุล่าก่อนนิลาครับ ผมเล็งสาวหูแมวโรริคนนี้เรียบร้อยแล้ว
あの猫ちゃんたちの飼い主さん？
โอ้ are you the owner of those cats ถามเราว่าเราเป็นเจ้าของของแมวสองตัวนั้นเหรอ เอ้ย หูแมวสองคนนั้นเหรอ The owner of food stand greeting us ก็เหมือนประมาณว่าพยายามพูดคุยกับเราอะไรพวกนี้นะ Yes I am ใช่ครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ มองก็รู้ครับผม As well as the exact my little sister is the owner บอกว่าแต่จริง ๆ แล้ว ถ้าตามตรงนะ คนที่เป็นเจ้าของจริงอ่ะคือน้องสาวของเราคือชิกุเระครับผม เราแค่แบบว่าเออเป็นเจ้าของร่วมด้วยแต่จริงๆแล้วชิกุเระเป็นคนเลี้ยงครับ
すごく可愛くてお利口な猫ちゃんたちだね。
สรุปคือหูแมวประเทศมึงเนี่ย มันไม่แปลกเลยใช่ไหม <laughs> บอกว่าโอ้ยพวกเขานี่ทั้งฉลาดแล้วก็น่ารักใช่ไหมล่ะตรงมันไม่แปลกใช่ไหมเนี่ยโอเค เราก็เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามครับผมในเมื่อมันไม่แปลกเราก็ไม่แปลกครับผม กดไปครับ
愛想もいいし、言葉もしっかりしてるし。
There's a crowd that was อ่ะแปลไม่ได้ครับข้ามไปครับ
うちのはまだななかげつなんだけどね。
อ๋อ บอกว่าแมวของเราเนี่ยก็อายุประมาณเจ็ดเดือนนะ My is still only อ่ะของเขาครับของเขาประมาณเจ็ดเดือน
もうちょっとしたらあんな風にちゃんとしてくれるのかな。
Maybe when she bit older she will find cat บอกว่าถ้าเกิดเออแมวโรริเนี่ยเขาโตขึ้นกว่านี้เนี่ย อาจจะแบบว่าเป็นแมวที่ดีเหมือนกับแมวสองตัวที่เราเลี้ยง อย่าโตกว่านี้เลยครับ แค่นี้พอพอแล้วครับ ให้เหลือโรริไว้สักคนหนึ่งครับ เพราะผมดู character ที่เหลือแล้วเนี่ย มันมีแต่สาวสระบึ้มทั้งนั้นเลยครับ ซึ่งผมไม่ชอบอย่างนั้นครับ ผมเอาเอาแค่นี้ครับ อย่าอย่าโตกว่านี้เลยนะผมขอ The food stand owner has wide smile on her face as we were talking about visually shy of her ก็นั่นแหละครับ ยืนคุยกันสักพักหนึ่งสัพเพเหระ ซึ่งเจ้าของร้านทาโกยากิเนี่ยก็ด้วยความที่ว่าเจอคอเดียวกันเป็นคนที่เลี้ยงแมวเหมือนกันก็คุยโน่นคุยนี่ไปเรื่อยครับผมเกี่ยวกับว่าเหล่าแมวที่เลี้ยงกดมา As a glance is what understand seeing a young cat made a single ก็นั่นแหละครับก็เรื่องของแมวอยู่ดี My by understand after the bird My by understand so I don't actually know how old they are ฮะ อะไรวะ They were two and said and now about nine เอ่อเหมือนประมาณว่าตัวเราครับผมก็แยกไม่ค่อยออกกับอายุแมวกับอายุคนอายุแมวที่เป็นเดือนมาเทียบกับอายุคนเป็นปีอะไรพวกนี้ครับผม ซึ่งเขาก็บอกว่าอายุของแมวช็อกโกแลตกับวานิลาของเรา นี่ผมมั่วนะ มั่วเลยนะเนี่ยใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะ เจ้าของร้านก็บอกอายุแมวของเราน่าจะประมาณเก้าเดือนมั้ง ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ เดี๋ยวถ้าพูดผิดเดี๋ยวจะไปแก้อีกทีหนึ่งอะไรวะ Back then where really noisy is what is over คงจะไม่ใช่อะไรสำคัญเท่าไหร่ อ่าโผล่มาสักทีครับ
すぐれちゃんがちゃんとお勉強教えてくれたんです。
อ่าชิคุเรจัง really taught us well
いい子になれるようにって。
ก็นั่นแหละครับผมก็เหมือนประมาณว่าชิคุเระเลี้ยงมาดีมากมายครับผม
しぐれ、厳しい。でも、おかげさまでいろいろと覚えた。
ก็นั่นแหละครับผมบอกว่าชิคุเระสอนมากมายอะไรก็แล้วแต่ครับผมยังไม่เจอหน้า
そうなんだ。いいご主人様なのね。
Really what wonderful owner you have บอกว่ามีเจ้านายที่ดีมากเลย
でもご主人様はご主人様なんです。
อ่ะใช่แต่เจ้านายก็คือเจ้านายนะหมายถึงเราครับคือก็เรามันก็คุยประมาณว่าคนที่เลี้ยงอาชิคุเระใช่ครับแต่ก็ชอบเรามากกว่าที่เป็นเจ้านายครับผม <sighs> เริ่มเหนื่อยแล้วนะเนี่ยแปลเหนื่อยแล้วนะแปลมาสิบหกนาทีแล้วนะเนี่ย
しぐれちゃんはしぐれちゃんですから。ね、ご主人様。
อ่า มึงย้ำมาตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วว่าชิคุเระจังก็คือชิคุเระจังใช่ไหมคะเจ้านายเออใช่
通訳すると、しぐれは大事な友達。
บอกว่าแต่ในอีกความหมายหนึ่งชิคุเระก็เป็นเพื่อนคนสำคัญครับซึ่งในที่เนี้ยไอ้สองคนเนี้ยมันไม่อยากมองว่าเป็นเจ้านายอยากให้เราเป็นเจ้านายชิคุเระจังอยากให้เป็นลักษณะเหมือนเพื่อนที่สนิทกันซะมากกว่า
ご主人って呼ぶのは、こっちのご主人だけってことで。
บอกว่าเราอยากจะเรียกคำว่าเจ้านายโกชูจินหรือ master เนี่ยกับเรามากกว่าอ่ะโอเคครับผม ฮะ
<laughs> 愛されてるんだね、ご主人様は。
เอ้ยอายจังเลยโดนโดนล้อไอ้นี่เจ้าของร้านอาหารก็บอกแหมน่ารักจังเลยมาเรียกมาแมวมาเรียกเราว่าโกชูจินซามะครับเจ้านายอะไรพวกนี้ครับผม Well I am grateful ด้วยความยินดี She slightly not me here elbow I suppose myself for smile อ่าโอเคข้ามไปครับเฮ้ยเนี่ยค่ะซับเป็นฟังเลยชมสบายแบบแล้ว
子猫ちゃん、ちょっと上向いてごらん。
บอกว่าแมวน้อยทำไมไม่ don't you look up there ไม่มามองที่นี่หน่อยเฮ้
こう？
up like this up up หมายถึงขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าหรือ up ในความหมายไหน
ふわり、
อ่า opening รับรับรับอ๋อให้เงยหน้าขึ้นครับและไอ้นี่มันก็เกาคอครับเกาไปเกาไป
ゴロゴロゴロ。ゴロゴロゴロ。
กะลากะลากะลา The three of them were gonna throw away โอเคปล่อยมึงมีความสุขกันไปครับขอไปเกาด้วยได้ไหมแต่ภาพบนจอแม่งหายไปครับผมแม่งไปเกากันที่ไหนก็ไม่รู้ สงสัยมันจะคันกันครับผม คันหูไม่รู้เป็นอะไร เฮ้ยวิ่งไปหาเรื่องสิบแปดบวกตลอดเลยโอเคกลับเข้ามาที่เดิมครับผม
うちの子も、もともと野良だったんだよね。
สรุป อ่าโอเคครับ
今日みたいにたこ焼き売ってたらお腹空かせて寄ってきてさ。
แล้วก็บอกว่าขายทาโกยากิมาตอนท้องว่าง
そのまま拾って、今じゃ自分の娘みたいなもんになってさ。
บอกว่าก็นั่นแหละประมาณว่าเลี้ยงเลี้ยงเข้ามาในร้านเอาเอามาเลี้ยงตอนขายทาโกยากิเนี่ยเพราะว่านั่นแหละแล้วก็ไปเหมือนน้องสาวเออไปเหมือนลูกสาว
店まで手伝ってくれるようになってね。
บอกว่าแล้วนะตอนนี้เธอสามารถที่จะมาช่วยฉันขายของได้แล้วคือไอ้นั่นแหละ
人型猫が流行したこともあったけど、
humanoid cat อ่าก็เหมือนว่าเป็นเป็นคนสายพันธุ์เป็นแมวสายพันธุ์คนนั่นแหละอ่าก็ว่ากันไป
普通の猫の何倍も飼うのが大変だからね。
มึงไม่จบสักทีกูจะร้องไห้อยู่แล้วกูแปลเหนื่อยแล้วนะบอกตามตรง เป็นยี่สิบนาทีที่รู้สึกยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ยยี่สิบนาทีที่ไม่ได้ใช้ skill ในการเล่นเกมอะไรนอกจากปุ่ม space bar ปุ่มเดียวเลยครับผมแล้วก็ใช้นิ้วกลางครับไม่ไม่หันใส่กล้องแล้วกันครับนิ้วกลางกดลงไปกดลงไปกดลงไปครับ ขี้เกียจแปลแล้วนะ โอเค โอเค มึง มึง มึงโผล่หน้ามาได้แล้วนะ กูอยากกลับบ้านแล้ว เร็ว ผมแปลแต่บทสนทนาแล้วกัน ถ้าบทที่มันไม่มีชื่อกำกับข้างบนเนี่ยมันบทสัพเพเหระที่เหมือนแค่นึกอยู่ในใจครับผม แต่ไม่ได้พูดครับผม But now I'm already more like as well loved by the order นั่นแหละหมายถึงว่าสาวหูแมวนะรักเจ้านายมาก อ่า What's more โบราณเอา What's a เอเลตอ่าโอเค
責任感のない連中ばっかりで嫌気もさすけど。
เริ่มแปลเหนื่อยแล้วนะเว้ย I already discussing the two cats understand the responsibility in what the honor
でも、そいつらのおかげで可愛い娘に会えたのかなって思うと、なんとも言えないけどね。 <laughs>
ก็นั่นแหละ มันก็ยังคงคุยเรื่องสัพเพเหระอยู่ดีครับผมว่าแมวมันน่ารักขนาดไหน Was a bright and honest lot uh, that is true มันเป็นความจริง That's why I how petrified the way back to their order. That's my such a กลับมาได้แล้ว พี่ขอ พี่ขอกลับมาได้แล้วเหอะ เออ มาครบครบหน้าเนี่ยจะได้เออ
ああ、そうだった。
อ่า that's right ถูกต้องค่ะ ถูกต้องอะไรวะกูไม่รู้
お姉ちゃんたち、
อ่า บอกว่า
たこ焼きはいかがですか？
พี่สาวแมวทั้งสองอยากจะลองทาโกยากิไหมนี่มึงยืนคุยตั้งนานยังไม่กินทาโกยากิกันอีกเหรอเนี่ย แล้วกินทาโกยากิมันจะล่อไปกี่นาทีวะเนี่ย
熱々で
บอกว่ามันร้อนมากนะ
大きいタコが入ってて、すっ
ระวังล่ะ มันเป็นปลาหมึกที่สุดแสนจะอร่อยครับผม
ごくすっごく美味しいですよ。
เพราะทาโกยากิมันเป็นไส้ปลาหมึกอยู่แล้ว ถ้าตามคำที่เรียนรู้มาเนี่ยลิ้นแมวกินของร้อนไม่ได้ แล้วพวกมึงเป็นอะไรมันถึงกินของร้อนกันได้ โอเคไม่เป็นไรครับ มันเป็นแมวที่มีส่วนของคนครับผมแล้วก็คนสาวหูแมวคงจะกินได้
すっごく美味しいたこ焼き。
มึงกินแล้วเหรอ คือบางทีเนี่ยเราทำความเข้าใจไม่ทันนะเว้ยคำมันเขียนว่ากิน แต่ตัวละครมันยืนอย่างเงี้ย แล้วก็บิวหน้าอย่างเดียวซึ่งเราไม่รู้แม่งกินหรือยัง มันพูดโน้มันมันอร่อยมากเลย แต่มันยืนท่าเนี้ยถ้าโอเคครับ สรุปอ่า
あの、でも、これから帰ってご飯だから。
อ่า แต่ว่าเราต้องกลับบ้านไปกินข้าวเย็นนี่นา
うん。ご主人が作ってくれるから。
ใช่ อ่า บอกว่าใช่
うん。
เจ้านายก็จะต้องกลับไปทำกับข้าวด้วยนะ ขอโทษ ขอโทษอะไร บอกว่าช็อกโกแลตกับวานิลาก็เหนือเหงื่อไหลตกนิดหน่อยครับผม อ่า เดียฮอกแฮนรับเอ็ม from behind จับมือกันข้างหลัง อ่า little takoyaki seller โอโอเค three order takoyaki can you do that for me
たこ焼き
ฮะ
みっつ？
สรุปเราสั่งทาโกยากิไปสามที่ครับผม three order สรุปคือมึงจะกลับไปกินข้าวที่บ้านไหม หรือมึงจะจัดทาโกยากิกันที่นี่เลย อธิบายให้เข้าใจหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมครับ เล่นเกมที่ผมงงจริงนะเนี่ย มึงทำตาโตใส่อ่ะโอเคใช่ครับผมก็ว่าอยู่ๆมึงก็ทำตาโตบิงบิงใส่เลย Yeah for me ช็อกโกแลตวานิลา อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้นะครับ แค่เป็นการชิมเฉยๆไอ้นี่มันก็ถือมาลองกินหน่อยไหมอะชุบ กินเข้าไปบอกอร่อย เอ๊ะจะต้องกลับไปกินข้าวที่บ้านนี่นา แต่บอกเอ้ยตัวเราก็แบบว่าแบบฟอร์มป๋ามาเลย เออไม่ต้องก็ได้ เราสั่งสามที่จัดกันเลยช็อกโกแลตวานิลาแล้วเราเอง แต่คุณอยู่ดู that for me ทำให้ผมได้ไหม
はい、たこ焼きみっつですね。
ให้ สามที่ใช่ไหม จัดให้เอ้ยไม่ใช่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 
ご主人様、オーダーです。たこ焼きみっつ。
บอกว่าเจ้านายเรามีออเดอร์ทาโกยากิสามที่เจ้านายมันนะ
ご主人。
ก็ชื่อจินซามากูก็ไปไกลๆด้วยก่อน แล้วทำไมอ่ะ อ่า บอกว่าเราก็ it's going to take time to get home เราอาจจะใช้เวลานิดหน่อยตอนที่กำลังทำอาหาร แต่ตอนนั้นก็ระหว่างรอก็กินทาโกยากิกันไปก่อนละกัน
はい、
เฮ้ย
ショコラももうお腹が切なくグーグー泣いてました。
ดช็อกโกแลตกับวานิลาก็จะค่อยๆกินกันอย่างช้าๆ
すごく嬉しいです。
ให้มีความสุขแล้วกันนะคะ
ご主人かっこいい。
บอกว่าเจ้านายคุณเจ๋งมากเลยอ่ะแม่มันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ
しぐれがいつもツンデレ実刑はいいものですと言ってるだけのことある。
บอกว่า ฮะ บอกว่าชิคุเระไม่เคยหลอกว่า เออมีเจ้านา มีพี่ชายที่ซึนเดเระฮะ เราเป็นพี่ชายที่ซึนเดเระเหรอ เหรอ ผมไม่รู้สึกว่าผมซึนเดเระเลยถ้าซึนกูซึนก็ได้กูซึนก็ได้อ่าบอกว่าเบซุนี้เบซุนี้ไม่ไม่จริงซะหน่อยอะไรพวกนี้ก็กันไปแบบว่าเอา that mean
はいはい。
ทำไมอ่ะ ก็บอกว่านั่นแหละคือชิคุเระมันนินทาเราว่ามันเป็นผู้ชายซึนเป็นพี่ชายซึนเดเระครับผม
じゃあこっちにあるメニュー好きなトッピングと味選んでね。
อ่า บอกว่ามานี่มามาเลือกท็อปปิ้งมาว่าจะเอารสอะไร แล้วก็นี่เมนูอยู่นี่
うちの猫が遊んでもらった分サービスさせてもらっちゃうよ。
อ่า บอกว่าไหนๆก็มาแล้วก็ไหนๆที่ช่วยดูแลลูกแมวของเขาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะช่วย free service charge ก็คือแบบว่าไม่คิดค่าบริการฮะ ว้าว
ありがとうございます。
ありがとうございますขอบคุณนะคะ
ショコラはマヨネーズかかってるのが好きです。
ช็อกโกแลตของมายองเนสบนหน้านะคะ มาลอง yes มาลอง yes บนหน้านะคะ ผมจะรีทำไมหลายรอบอะ
ありがたくいただきます。ペコリ。
แบบว่า
私は
ฮะทำหูตั้งทำไม
明太子チーズがいい。
นะ โอเคครับผมอ่าขอบคุณมากนะครับ อยากได้เป็นเหมือนจะเป็น roll นี่คืออะไรวะ fish roll ใช่ปลาแห้งป่ะ แล้วก็ชีส อันนี้ต้องการชีสแล้วก็ปลาครับผมไม่รู้ปลาแห้งหรือเปล่า R O E ไม่รู้คืออะไรข้ามไปครับผม My question was completely ignored ก็คือคำถามของเราถูกเมินไปเรียบร้อยแล้ว Well I guess อ่ามาทำตาหยีใส่กูหยีด้วยคนแน่อ่า Well I guess sure about me huh I wonder about to look at chocolate vanilla มองกันไปมองกันไปแป๊บหนึ่งนะจะเกี่ยทีแล้วเนี่ยอยากจะกด save แล้วก็เลิกเลิกเล่นแล้วเนี่ยขี้เกียจแปลแล้วรีบๆตัด cutscene ไป scene อื่นไปได้กล้า save สักที มันจะได้ไม่ค้างคาเข้าใจไหม Happily awaiting takoyaki in front of food stand อ่ะโอเคครับ มีความสุขระหว่างรอทาโกยากิครับ ตัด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 เออ หมด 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 หมดสักที หมดสักทีเมียวเมียวเมียวอ่ะโอเคครับ ผมเล็งคนกลางผมบอกเลยครับ เมื่อคลิปหนึ่งใครมาถามผมว่าผมเอาคนไหนผมเอาคนกลางครับ เออกลับถึงบ้านสักที กูเครียดแปลต่อแล้วนะ ให้กู save เถอะ ขออ่า it still can't get hold of her เข้าใจตรงกันนะครับ ขอ save ก่อนนะครับ ยี่สิบห้า นาทีแล้ว แต่มากกว่านี้ผมมีสิทธิ์วิงเวียนวิงแน่นอนครับผม save ก่อน save ก่อน save ก่อน กูจะอ้วกอยู่แล้ว เอ่อ save ทับไปเลยแล้วกันเนาะ อาชาฮะโอเค กด back ไปปุ๊บ คราวนี้ก็เราจะพูดปิดรายการกันนะครับ ไม่รู้ใครจะบ้าจี้นั่งดูอะไรคลิปนี้ของผมหรือเปล่าครับผม ถ้าดูกันจนจบก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันครับ ว่าดูกันจนจบมีความคิดเห็นยังไงบอกเลยครับผมเพราะผมชักรู้สึกเอื่อมๆแล้วว่า แปลขนาดนี้กูไม่เล่นเลยเหรอกูมีหน้าที่แค่กด space bar แล้วก็อ่านให้มึงใช่ไหมเนี่ย อ่าโอเคครับผมใครที่ดูจบนะครับและชอบกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ที่ใต้คลิปนะครับผมถ้าเกิดกดไลค์เนี่ยทางผมจะได้ทราบว่าโอเควิดีโอชุดนี้มีคนติดตามชมแล้วก็ชอบกันอยู่ว่าถ้าเกิดขึ้นแค่วิวเฉยๆเนี่ยผมไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าวิวที่ขึ้นเนี่ยดูกันจนจบหรือเปล่า เข้าใจไหมครับคือวิวอะดูแค่นิดเดียวมันก็ขึ้นหนึ่งแล้วอย่างน้อยถ้าเกิดคุณดูจบคุณกดไลค์ก็จะรู้ว่าอ๋อโอเควิดีโอชุดนี้มีคนดูจบนะแสดงว่าชอบกันสองนะครับถ้าเกิดดูแล้วก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์อะไรครับคอมเมนต์เลยครับผมมีอะไรก็ได้ก็คอมเมนต์ไปเลยสามก็คือถ้าเกิดอยากจะแชร์ให้เพื่อนดูนะครับแต่คลิปยาวๆเนี้ยบอกตามตรงครับอาจจะแชร์กันยากหน่อยแล้วแต่ความสะดวกครับอยากแชร์ก็แชร์ถ้าไม่สะดวกแชร์ก็ไม่เป็นไรครับผมสี่ก็คือเกิดใครเข้ามาติดตาม channel ผมใหม่ๆนะครับอยากที่จะสนับสนุนผมและ channel นะครับแล้วก็จัดการกดได้เลยครับคือปุ่ม Subscribe now หรือปุ่มติดตามครับจะอยู่มุมขวาล่างของจอ มันต้องอยู่สักมุมอ่ะมันมันต้องอยู่สักมุมอ่ะมันจะเป็นปุ่มแดงๆครับผมเขียนว่า Subscribe now เราชี้ปุ๊บจะมีอักษรขึ้นมาอีกคำว่าติดตามครับผมเรากดตึ๊บก็ถือว่าเป็นการติดตามผมนะครับผมคราวนี้ผมก็จะรู้ว่าเออฐานคนดูผมมากขึ้นผมก็จะพยายามทำผลงานออกมาให้มันดีๆมากยิ่งขึ้นครับผมถือว่า ทำให้มันโตขึ้นนะว่าง่ายๆครับผมโอเคถือว่าเริ่มขอบคุณ NekoPara part สองครับผมช็อกโกแลตวานิลาแล้วก็สาวแมวโรลิที่ยังไม่บอกชื่อครับผมขอบคุณผู้ชมทุกๆคนครับที่ติดตามชมกันจนจบนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมน็อตนะครับพี่น็อตก็ Channel NanoBreaker ครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามกันชมกันจนจบสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบายแล้วจ้า